ช่วงสุขีกัมปานีโดย TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ร้านอาหารข้าวใหม่ปลามันคือโมเดลธุรกิจที่สามารถเอื้อประโยชน์ต่อชุมชนและชาวบ้านในละแวกนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
ที่บอกชื่อข้าวใหม่ปลามันเนี่ยก็หมายว่าคนที่มาทานที่ร้านเราเนี่ยต้องมีความสุขดุจฤดูข้าวใหม่ปลามัน อาหารของเราเนี่ยเป็นอาหารจากธรรมชาติ เราอยากจะใช้กุ้งหอยปูปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงอยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยแล้วของเราเองด้วย เรามองว่าของที่ขึ้นธรรมชาติเนี่ยมันปลอดภัยกว่าแล้วถามว่าเราจะเลือกสรรได้ยังไงก็เราก็รู้ว่าเราอยู่ในพื้นที่นี่ระบบนิเวศวิถีชีวิตเนี่ยเรารู้อยู่ ข้าวเนี่ยเราเราปลูกที่นี่เป็นของท้องถิ่นเป็นข้าวอินทรีย์จะไม่ใช้สารเคมี เราเป็นธุรกิจที่จะช่วยเหลือชุมชน นอกจากแล้วเราได้ช่วยซื้อวัตถุดิบในในชุมชนแล้วเนี่ยแรงงานเราก็ใช้คนในชุมชน เศรษฐกิจก็อยู่ในชุมชน แล้วคนที่มาทานร้านนี้ก็จะได้ของดีๆไปด้วยนะได้มาทานของดีของสดใหม่ทุกวันที่ปราศจากการปนเปื้อน
ตรวจสอบความพอดีของคุณได้ที่แอปพลิเคชันพอดี แอปที่จะช่วยกระตุกต่อมความพอดีในตัวคุณ ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น รู้จักความพอดีในชีวิต สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ทุกหนึ่งดาวน์โหลดเท่ากับร่วมบริจาคหนึ่งบาทโดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิชัยพัฒนา ทำบุญง่ายๆ แค่คลิกเดียว ติดตามข่าวสารและร่วมทำสิ่งดีๆนี้ได้ทาง Facebook และเว็บไซต์สุขีกัมปานี สนับสนุนโดย TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน สร้างสรรค์ด้วยใจเพื่อสังคมไทยเติบโตอย่างยั่งยืน